สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Helper Channel ผู้ช่วยเหลือเมื่อคุณเจอปัญหาจากคลิปที่แล้วนะครับ เราทำเรื่องรีเลย์2ขาและรีเลย์3ขาไปนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาทำการเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับรีเลย์4ขาและรีเลย์5ขากันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะครับ เรามาทำความรู้จักกันก่อนครับว่ารีเลย์เนี่ยเรามีไว้ทำอะไรเพื่ออะไรนะครับ จากในรูปนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าแหล่งจ่ายเรามี 30 แอมป์ใช่ไหมครับ แล้วสวิตช์เรา 10 แอมป์ใช้โหลด 3 แอมป์แบบนี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้รีเลย์ก็ได้ครับ แล้วถ้าเราเปลี่ยนโหลดนะครับเป็น 25 แอมป์ล่ะ จะเป็นยังไงนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าแหล่งจ่าย 30 แอมป์สวิตช์ 10 แอมป์นะครับโหลด 25 แอมป์สวิตช์จะทำงานหนักครับ มีความร้อนและก็จะทำให้สวิตช์เสียหายนั่นเองครับ รีเลย์จึงเข้ามาทำหน้าที่แทนสวิตช์ปกตินะครับ นั่นก็คือเป็นสวิตช์ไฟฟ้านั่นเอง ส่วนสวิตช์ปกติก็ทำหน้าที่เพียงแค่จ่ายไฟเข้าขดลวดในรีเลย์นะครับ รีเลย์ก็จะรับภาระในการจ่ายกระแสไฟสูงๆให้ไปที่โหลดนั่นเองครับ เอาละครับ เมื่อเราเรียนรู้การทำงานของรีเลย์ไปแล้วนะครับ เราก็มาทำความรู้จักรีเลย์4ขากันดีกว่าครับ เรามาดูขาของรีเลย์4ขากันนะครับ ขาทั้ง4ขาเนี่ยก็จะมีหมายเลขกำกับอยู่นะครับ ซึ่งจะมีขา 30 นะครับ ซึ่งเป็นไฟบวก เป็นไฟจากแบตเตอรี่ หรือไฟจากแหล่งจ่ายโดยตรงนะครับ ส่วนขา 86 กับขา 85 เนี่ยเป็นไฟจ่ายเข้าขดลวดนะครับ สามารถสลับกันได้นะครับ เพื่อให้รีเลย์ทำงานและจ่ายไฟออกที่ขา 87 ครับ เรามาดูวิธีการต่อใช้งานกันบ้างนะครับ ผมจะเริ่มจากขาขั้วลบนะครับ โดยขาขั้วลบจากแหล่งจ่ายนะครับ เราจะวิ่งตรงไปที่โหลดได้เลยนะครับ แล้วแยกออกมาเข้าที่ขา 85 หรือ 86 ก็ได้นะครับ ขานี้สามารถสลับกันได้ใช่ไหมครับ โอเคครับ ในภาพจะเป็นที่ขั้ว 85 นะครับ แล้วจากนั้นนะครับ ไฟจากแหล่งจ่ายขั้วบวกนะครับ จะต้องผ่านฟิวส์เสมอนะครับ ก่อนเข้ารีเลย์เพื่อป้องกันระบบขัดข้องนะครับ แล้วก็จ่ายจากหลังฟิวส์นะครับ เข้าไปที่ขา 30 ได้เลย จากขา 30 ครับ เราก็ต้องจ่ายไฟเข้าที่ขา 86 นะครับ เพื่อไปเลี้ยงขดลวดให้เปิดสวิตช์ไปที่ 87 ใช่ไหมครับ ขาที่ 86 เนี่ยเราจะใส่สวิตช์ตัดไว้ครับ เป็นสวิตช์การใช้งานนั่นเอง เมื่อเปิดสวิตช์นะครับ ขา 86 ก็จะจ่ายไฟเข้าขดลวดและ 87 จะจ่ายไฟออกไปที่โหลดครับผม เรามาดูรีเลย์5ขากันบ้างครับ ซึ่งรีเลย์5ขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไม่แตกต่างอะไรจากรีเลย์4ขาเลยครับ สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ นั่นก็คือมีขา 87 2 ขานั่นเอง หมายความว่ายังไงนะครับ หมายความว่ามีไฟออก 2 เส้นนั่นเองครับ เพราะว่าขา 87 คือขาไฟออกนะครับ แล้วเราเอาไปใช้อะไรนะครับ ก็คือสามารถไปใช้โหลดได้ 2 ตัวนั่นเองครับ เช่นไฟหน้ารถเป็นต้นครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ การเรียนรู้เรื่องรีเลย์เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยใช่ไหมครับ สามารถนำไปประยุกต์ต่อยอดหรือดัดแปลงนำไปใช้งานได้หลากหลายเลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ